สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน คลิปนี้เรามาเรียนรู้ศัพท์จากฉากในหนังกันดีกว่าค่ะ โดยใช้ Reface App ในการตัดต่อ ฉากนี้เป็นฉากการฝึกวิทยายุทธด้วยการรำดาบในป่าไผ่ มีตัวละครแค่ตัวเดียวนะคะ ฉากก็เป็นธรรมชาติไม่ซับซ้อนอะไร แต่สื่อความหมายได้หลายอย่าง เรามาลองฝึกกันค่ะ ว่าเราเห็นสัตว์อะไรในฉากนี้บ้างนะคะ One bamboo forest ป่าไผ่นะเป็นธรรมชาติที่เขียวๆล้อมรอบไปหมดเลย Two sword ดาบ คำนี้อ่านว่า sword ไม่ใช่ sword นะคะ Three sword dance การรำดาบ Four tranquility หรือ peace คือความสงบ Five brave หรือ courage คือความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว Six concentration ความมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ Seven solitude คือสันโดษเรียบง่าย Eight martial artist ก็คือผู้ฝึกวิทยายุทธนะคะ ซึ่งในหนังจีนก็จะเรียกว่าจอมยุทธ Nine stance กระบวนท่า Ten nature ธรรมชาติ Eleven agility คือความคล่องแคล่วว่องไว Twelve training การฝึกฝนนะคะ เราอยากจะเก่งในเรื่องอะไร เราก็ต้องมีการเทรนในเรื่องนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ Thirteen skill ทักษะ เช่นในการเรียนภาษาอังกฤษอะค่ะ เราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ เราก็ต้องฝึกทักษะในเรื่องทั้งฟัง พูด อ่าน เขียนนะคะ fourteen accuracy คือความแม่นยำ ความถูกต้อง และ last word นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ martial arts ศิลปะ การต่อสู้ การจำศัพท์ให้ได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ได้ศัพท์เยอะๆอะค่ะ จะต้องจำเป็นชุดคำศัพท์ คือจะต้องจำทั้ง antonym คำตรงข้ามกัน synonym ให้มีความหมายเหมือนกันนะคะ คือต้องจำไปเป็นเซตเป็นชุดเลยค่ะ ก็ลองฝึกกันนะคะ วันนี้คำศัพท์มีไม่ยากนะคะ สิบห้า คำกำลังสบายๆค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ